ช็อตกันเหรอ อุ้ยกระสุน เฮ้ยเฮ้ยผมว้าป่ะเอ้า เฮ้ยเกม หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกมาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม Cp Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจซื้อ Battle Pass ซีซั่นสุดท้ายนี้นะครับ ทางร้าน Termcodgame ก็มีราคาพิเศษมาบริการเหมือนเดิมนะครับ ถูกกว่าเติมเองเป็นร้อยเลยนะครับ ใครที่สนใจทักไปที่แฟนเพจ Termcodgame ได้เลยครับผม เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกลับมาเล่น ISO จุดสี่ห้า กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นปืนที่ผมไม่ได้เอากลับมาเล่นนานแล้วนะครับคือไปทำคลิปไอตัวซอมบี้มานะครับแล้วก็หยิบของคนอื่นมาใช้รู้สึกว่ามันเฮ้ยแรงเข้ามือดีก็เลยเอามาเล่นบ้างนะครับของแต่งก็จะปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับผมมีสองชิ้นที่เปลี่ยนนะครับกระสุนกับ optic เลเซอร์ผมใช้ตัวเดิมเลยนะครับแล้วก็จูนเล็งเร็วไปนะครับเลเซอร์ส่วนท้ายนะผมใส่คลิปนี้เป็น demo phase นะครับผมอันนี้มันจะช่วยให้เวลาเล็งเราเดินเร็วขึ้นครับผมแล้วก็จูนเล็งเดินเร็วเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ เอ ดี เอส เร็วขึ้นอีกนะครับผมแล้วก็ muzzle เป็นตัวคุมปืน เอ วี อาร์ ที เก้าสิบ ตัวนี้นะครับคุมได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยแล้วก็จูน recoil สองอันเลยนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมัน meta ไหมแต่ว่าเล่นแล้วรู้สึกว่าโอเคนะครับเล่นได้เลยเดี๋ยวเราไม่ต้องช้าทุกคนไปลุยกับ ISO กันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห so many people ครับผม ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหเกือบได้คิว ตรงหน้ามันปะแวะไปหน่อย ฉันมาแล้ว เอ้า เอ้า มันไปนั่งเลยตรงนั้นวะนะโอ้โห เชี่ยผม ไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้ในในแบบนี้ <laughs> ก็เลยแบบหนทางแห่งการชนะคือความใจเย็นและความรอบคอบ ฉะนั้นรอบนี้ผมจะรอบคอบให้มากที่สุดแล้วทุกคนมาดูกันว่าผมในโหมดรอบคอบนั้น เป็นยังไง ฮึบ ยู รอบคอบครับผมผมรอบคอบครับเพื่อนเข้ามาแล้ว เพื่อนเข้ามาแล้วเราก็ต้องไป โอ้ดูมันดูมันเรียกเพื่อนมาล่าผมเลย ทุกคนได้ยินมันวิ่ง <laughs> แบบ เป็นเวลาลุย อุ้ย เชี่ยเอ้ยเพิ่งได้เกาะครบสาม เออมันไม่ตายวะ ขอใบเดียวก็ยังดีวะ เออขอก่อนหน่อย ขวามี ใต้ตีนแล้วก็มี รู้สึกว่าเสียงใต้ตีนมีนะ มาแล้วมาแล้ว หนึ่งตัว อืมมันมีไฟดักไว้ว่ะ เสียงอยู่ใกล้ยังวะข้างบนเดือดข้างบนเดือดข้างบนเดือด เออเพื่อนช่วยด้วย หลังเพื่อน เอาเฮียนึกว่าเปิดประตูไว้โอ้โหขาวจั๊ว รีแฟลชก่อนโอ้โหดูเสียงตีนหน่อยทุกคน วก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  เอามันด้วยคน โอ้โห ห้องนี้มันมีเกสโอ้โหกี่แสนชีวิตวะเนี่ย เสียงแบบกุกกุกกุกคือ เราไม่ต้องสนใจแล้วว่าเสียงตีนมาตรงไหนอะเดินไปตรงไหนก็เจอส้นตีน อุ้ยเชียงบนเยอะไปลงก่อน คนโคตรเยอะเลยเจอที ผมจะขึ้นไปแจ้งข้างบนอย่ายิงตูดผม โอ้ยกระสุน ผมไม่ได้ชักโบไว้เฮ้ยโอ้โหสามตัว ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินเคมอยก่อนครับ ปั๊ม เฮ้ยก็ว่าใครมาเปิด หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน โอ้ยใครเชือกไว้เชือกออกตรงนั้นไม่ไหวทุกคนว่ะ เดือดไปว่ะ โอ้เสียดายสามตัวนั้นว่ะทุกคนไม่ได้สักตัวเลยน็อกสาม no หลังแตก ลงไปเอาปืนก่อน เฮ้ย เปิดช่วยด้วย โอ้ยหลังแตกเปิดช่วยด้วย เปิดช่วยด้วย แม่งเอ้ยมาทุกทางเลย โอ้โหมาตรงไหนก็โดนแซนด์วิชผมแม่งมาเป็นขบวนเลย โอเค ทำอะไรกันนี่ What the sky อุ้ยเล่นที่เดิมดีกว่า ที่เดิมยังเดือดอยู่ เฮ้ยโหปีนพอดี มาช่วยแล้วโหมีระเบิดว่ะ แจมไกลแท้ ผมมาแล้ว
Enemy soldier incoming. Gas is closing in.
โอ้ my god ดูครับ แฮะ แม่ ปืนที่ใช้ skill เยอะที่สุดตั้งแต่มีเกม Warzone มา ไปเอา loadout กัน เอ้า คนละศพ เฮ้ยเฮ้ยผมว้าป่ะเอ้า เฮ้ยเกม ทำไมทำงั้นอ่ะ เฮียวะ โอ้ดูดิดูดิอยู่ดีผมหยุดไปงั้นเลยอะ ฮึบ
Reinforcements inbound. Be advised.
ว้าวว้าวว้าว โดนอะไรวะเนี่ยโอ้โห แม่ง Call of Duty หรือ Call of Shotgun
Get hunting. Buy station price. Enemy destroyed.
อุ้ยข้างหน้าชุบเล่นหน้าเดี๋ยว
Enemy U A V active. Friendly buy station deployed. Surgeons is about to end.
อุ้ยอุ้ยใครอะ นายขึ้นมาทำอะไรตรงนี้
Kill confirmed.
นายเป็นข้าศึก
Over. Adjusting prices.
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครมาโดดใส่หัววะเนี่ย
Deployable buy station is ready.
ไปไหนแล้ววะ มีหยิบโหลดไปแน่เลยวะ
Hunt them down.
ท่านแน่
Use your tac map to hunt down the rest of them. Some of your team is still outside the safe zone. Marking the rest of that squad on your
คนนี้โดดเลย หลังเข้าหนึ่งนาย
Into the area. Watch the skies.
ช็อตกันเหรอ หลังก็ shotgun Everywhere is shotgun เป็นใครยิงหมดจังหวะนี้ อุ้ย jailbreak เล่นด่านนี้นานแม่งตายแห้งว่ะทุกคน โอ้ยนัดเดียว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 โอ้มันเยอะจังวะกี่เป้าเนี่ยผมยิงไปอ่ะ โอ้โหจิมันมามั่วกันตรงนี้เนี่ย Let's me let's me ไอ้ก้อนมานี่ไอ้ก้อนมานี่ Nice เดี๋ยวเราก็ไปชุบเพื่อนต่อครับ เขาเรียกว่า ส่งบุญ อุ้ย sniper บุ๊บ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  กาซิโฮมิโอ้มีเสียง shotgun ว่ะ มันจะรั่ว เฮ้ยชุบไปหน่อย โอ้โห ผมไม่กล้าแบบวิ่งผ่านตรงนั้นเลยว่ะ
Incoming.
โอ้ยระแวง shotgun หมดละจังหวะนี้ซื้อยูก่อน เฮ้ยตังค์ไม่พอ sniper ฉันมาเพื่อ ปลิดชีพพวกนาย ชิดแล้วครับจังหวะนี้เราชิด หืม เฟมเทคเกือบตาย ใครขับฮอนะ โอ้ยกลับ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  มันกลับมาแล้ว เฮ้ยตัวนี้วิ่งไม่ออก เฮ้ย เอา เออไม่มีหน้ากาก อุ้ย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 ปืนเลย <laughs> โดน shotgun ไปดิ โดนไงนะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ โอ้หาตั้งนาน จีจี